เรียบร้อยครับ ไม่ชนะมา สาม นัดติดแล้วบาร์เซโลนา ได้เพียงแค่เสมอกับเกตาเฟ่เมื่อคืนนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ ก็ยังนำห่างมาดริดสิบเอ็ด แต้มนะครับ แต่ประมาทไม่ได้ และผมพาบทสัมภาษณ์ Xavi มากเขาบอกว่า ตารางการแข่งขันนั้นเรามักจะเคยชินในการเล่นในตอนที่ไม่มีแสงแดด กับการเล่นตอนกลางคืน แต่เราก็ต้องชินกับมันเพราะสัปดาห์หน้าที่เจอแอตมาดริดเนี่ยเราก็เล่นในเวลานี้เช่นเดียวกันแม้อย่างที่บ่นกับเพื่อนๆนะคือแบบว่าไอเวลาเราดูอะดีแหละสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยแต่กับบาร์ซ่าเนี่ยเขามักไม่ค่อยถนัดครับเขาชอบเล่นดึกๆนะ เราแต่มันมีแสงแดด แล้ว Xavi ก็บอกว่าหญ้าเนี่ยก็แห้งนะหญ้าในสภาพไม่ดี แต่ผมก็ไม่อยากจะใช้คำเหล่านี้เป็นคำแก้ตัวนะฮะเราก็ต้องสู้กับมันไปตรงๆผมว่าไอ้เรื่องแสงแดดเนี่ย ก็มีส่วนพอสมควรนะ ถ้าเราดูติดตามบาร์ซ่าเนี่ย ทุกครั้งที่มีเตะสามทุ่มหรือสี่ทุ่มเนี่ยจะมีไม่ผมก็เพื่อนๆคอมเมนต์กันแบบว่าแหมเวลานี้มันฟอร์มไม่ค่อยดีอ้าวซึ่งจริงนะก็มันก็ชัดเจนเลยฮะตามที่เห็นเลย ว่าหลักๆคือเราขาดเดยองเปรดี้ครับบอกเลยว่าแดนกลางเนี่ยไม่ไหวฮะไม่มีเดยองเปรดี้ในการพาบอลในการ killer pass สร้างสรรค์เกมแดนกลางทำให้เราต้องเน้นริมเส้นด้านข้างแล้วริมเส้นด้านข้างเป็นใครครับเมื่อวานเป็นจอร์ดี้อาบามั่งบันเด้มั่งทางขวาก็ราฟินยาซึ่งก็แบบไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีมากมายครับในการเปิดก็ไม่ค่อยได้แม่นมากมายนะ ทางบันเด้หรืออาบาเนี่ยก็ไม่ได้ถนัดจะมาตัดมายิงนะส่วนใหญ่เน้นบันเด้ในการปีกซ้ายแล้วก็เปิดไม่ค่อยแม่นครับเพราะว่าเอาอาบาเนี่ยไปเล่นเป็นแบ็คนะเมื่อคืน ส่วนลูกพี่บุสเกตเนี่ยก็แบกกระจายเลยครับเรียกว่าแบกจนเหนื่อยนะส่วนกองกลางที่คู่เขาเนี่ยก็จะมีเคเซเย่กับกาบี้เนี่ยก็ไม่ได้แบบสาย killer pass หรือจ่ายได้ดีมากนักนะฮะก็มีแต่บุสเกตนั่นแหละแบกเลย คืนเสียดายลูกที่ลาฟินยายิงชนเสามา อับสองที่บันเดอร์ยิงก็ไปชนเสา ต้องชื่นชมการวางบอลยาวแล้วก็การพักบอลบังบอลของเลวานดอฟสกี้จนบอลมันถึงลาฟินยานะเพื่อนจำได้แต่เมื่อวานมีสถิติหนึ่งครับที่บาร์ซ่าทำได้คือเป็นทีมแรกอเมริกานะครับที่เล่นมา ยี่สิบเก้า นัดเนี่ยเสียน้อยกว่า สิบ ลูก ซึ่งตอนนี้บาร์ซ่าเสียแค่ เก้า ลูกนะครับบอกเลยว่าฤดูกาลนี้เราดีตรงที่ได้กองหลังชั้นเทพนะครับผมกองหลังแน่นมากฤดูกาลนี้นะแต่แดนกลางแดนหน้าเนี่ยมีปัญหานะสำหรับบาร์เซโลนาฟินยาเมื่อคืนก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วย แต่ตอนโดนเปลี่ยนตัวออกก็เกรี้ยวกราดนิดนึงฮะตามอารมณ์เขาก็คงมีอารมณ์ร่วมครับแบบทำไมทำไมฉันทำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะเขาก็เป็นไปได้ครับแต่ว่า บางทีมันอาจจะหนักเกินไปนะเดี๋ยวมันจะดราม่านะน้องก็อันซูนฟาตินะเมื่อคืนก็เล่นนัดที่หนึ่งร้อยของบาร์เซโลนานะเผื่อเพื่อนๆไม่ สั้นๆประมาณนี้ครับบอกเลยว่า ประมาทไม่ได้นะบาร์ซ่าคือเฮ้ยนำขนาดนี้ แต่ฟอร์มการเล่นแบบนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับ ใจชื้นคือนัดหน้าที่จะแอตมาดริดเนี่ยไม่แน่ครับเปดี้กับเดยองเนี่ยอาจจะได้ลงนะครับคือเดยองน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ลงมากกว่าเปดี้ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสัปดาห์หน้านะวันอาทิตย์ก็อาทิตย์นี้แหละคิดยังไงแชร์คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลย Not เอฟ ซี ขอบพระคุณครับ